ไม่วันนั้นผมผมเรียกคุณแล้วคุณไม่ตอบผมมาวันนั้น
เวรกรรมอะมันมีจริงครับ
แต่คุณแบบเลือกที่ไม่ตอบอะคุณเบ้าใส่เลยอะ
เฮ้ยฮัลโหลชนพี่กูเรียกเลยเหรอเฮ้ยไอ้
ขอโทษเลยเหรอ โหลโหลโหล
คืออะไรอะ
น้อง
โอ้ยเฮียดีมึงยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอเนี่ย
โอ้โห เอาทำไมคุยด้วยไม่คุยด้วยอะ
ครับครับ
ลงลงมาหน่อยลงมาแป๊บนึงได้ไหมขอขอปล้นดูได้ไหมไม่ต้องแทง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไหนบอกไม่มีข้าวขอขอดูหน่อย
ดูครับดูครับ
โอ้โห
โอ้โซน้อง
แล้วทำไมวันนั้นที่แลนด์ทำไมผมเรียกคุณไม่ตอบผมอะ แล้วคุณกดวอลอะ
จะตัวซีเข็ดด้วยเด็กตัวนี้
มันใส่หูฟังว่าพี่มันไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคอันนี้ถือว่าไม่โกหกนะ ทำไมวันนั้นผมผมเรียกคุณแล้วคุณไม่ตอบผมมาวันนั้นอะ
ไม่โอครับไม่อยู่
ฮะ จะบอกว่าไม่อยู่ดิวันนั้นคุณยังกดวอลอยู่เลย
หัวสีฟ้าตัวจี๊ดเหรอ
พอพอทีนี้พอผมไปเล่นอา ไออะไรนะงัดร้านอะ งัดร้านแถวๆตรงแลนคุณอะแล้วคุณก็
คือมีเรื่องอะไรกันวะงง
ปกติเลยนะคุณมาพอดีเลยอะ เลยอะ
มีเรื่องอะไรวะ
ให้คำตอบผมได้ไหมว่าทำไมทำไมผมคุยด้วยแล้วมันถึงไม่คุยอะ
ผมเมื่อครับผมไม่อยู่
ไม่ไม่เหมือนนะ คุณไม่เหม่อนะ เพราะผมพอผมไปเล่นร้านไม่เจอคุณเลย ผมออกมาปุ๊บคุณโดนคุณหายปั๊บเลยอะ
ไอ้เหี้ย DMH แม่งโดนว่ะ <laughs> DMH โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยว่ะทั้ง StarTown ทั้งสองจุดศูนย์เลยว่ะ
สวัสดีครับ
หนักว่ะ DMH ตอนนี้มึงหนักว่ะ
สวัสดีน้อง
ไม่กูพูดตรงๆอะนะมึงอะอาจจะหนักนิดนึงนะ
จำจำได้ไหมที่เราคนนี้ใช่ปะที่ที่เราเรียน
ครับผม ใช่ใช่พี่
เออพี่เลยงงไงว่าทำไมคุยด้วยถึงไม่คุยด้วย
เขาเขาอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามเองรออยู่ไหมครับ
เอาลองถามเลย
เออจำได้ไหมที่กดบอกครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วผมเดินไปหา อันนี้อันนี้หายหายยาวจริงครับผมอยากรู้ความจริงแค่นั้นเลย อันนี้ผมถามดีๆนะวันนั้นอะ
อืม
จำจำได้ไหมครับที่ผมถามอะ
เขาอยู่เพราะว่ากดวอลไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมผมถามดีดีมากเลยนะเอาพี่ชายครับใช้ใช้ตู้แดงได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่คุยกับผมเลยเนี่ยแบบนี้เลย แบบนี้เลยพี่เนี่ยเงี้ยแบบนี้เลย ผมอยากรู้ว่าผมผม อันนี้ผมผมถามหน่อยได้ไหมครับอันนี้ผมพูดก่อนส้นตีนหรือเปล่า เนี่ยเขาเงียบแบบนี้เลยพี่เหตุการณ์เดียวกันเลย
ไม่มึงให้มันถอดหูฟังดิเพื่อมันไม่ได้ยิน มันใส่หูฟังอยู่เนี่ยมันไม่ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
คอมโบเองถอดให้เขาหน่อยดิคอมโบ
เบอร์มึงก็ลองบ้องดิ
คอมโบถอดหูฟังให้เขาหน่อยน้อง
เออมึงให้มันถอดหูฟังดิเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใจเย็นถามอันนี้ถามดีๆว่าทำไมถึงไม่คุยด้วย
อันนี้ผมพูดกัน
มันอึนเนี่ยพี่มันไม่ตอบเนี่ย
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
ยังไงเปิดกัด
เขาไม่ได้โกหกอ่ะถูกปะล่ะอย่างนั้นอ่ะ เขา แกล้งเบาเราเลยอะพี่
อืม อืม อ้าวเนี่ยทำไมคุยด้วยไม่คุยด้วยอ่ะ
เปิดการแล้วพี่
อยู่ไหมครับ
ครับ
ทำไมคุยด้วยแล้วไม่คุยอ่ะ อีกอีกอีกคนลงมาลงมาหน่อยได้ไหม เพื่อนกันอะลงมาคุยแทนเพื่อนหน่อยดิ
แม่งมองโบจัดเลยวะ
ไอ้พี่ ที่เรามาคุยอะพี่เราไม่ได้มากวนตีนเลยเลยเราแค่ถามดีๆอะเขามาเขาก็ก็บอกใส่
มึงบองมึงบองพวกกูเป็นแบบไหนวะเพื่อน
แล้ววันแล้ววันนั้นผมถามได้ไหมว่าได้ส่งโลให้ตั้มแปลที่สภาจริงไหม
เวรกรรมอ่ะไอ้เหี้ยมันมีจริงกูบอกแล้ว
ได้ยินไหม วันวันนั้นผมถามตั้มตั้มบอกว่าไปรับคุณที่สภา เออตอนแรกบอกว่าอะไรนะ
อยู่บนรถนี่ครับ
อ้าวคุณได้ยินผมพูดไหมเนี่ย
พี่ตั้มพี่ตั้มบอกไอ้พี่ว่าไงครับ
บอกว่าไปรับคุณไงบนอ่าเขา
เวรกรรมอะมันมีจริงครับ
จีให้เขาแล้วเขาไปรับคุณ ผมอยากรู้ว่าเขาส่งจีให้คุณจริงไหมผมขอดูหน่อยได้ไหม เบอร์ผมหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อะแคปให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ย
เขาบอกคุณเข้าเมืองมาแล้วเขามารับคุณแล้วให้ผมมารออยู่แลนด์
แม่ง เหี้ย
วันนั้นผมไปหาคุณที่แลนด์
มันมองพวกเราเป็นแบบไหนวะเพื่อน
พี่พี่ตั้มก็บอกพี่ไปหมดแล้วนี่ครับ
หืม พี่อยากรู้เฉยๆว่าโกหกพี่ไหม ส่งให้พี่ดูหน่อยได้ไหม ที่ส่งโลให้กันอะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่มีผมยังไม่เข้าครับ
ฮะ
อ้าวแสดงว่าโกหกพี่อะดิ
โกหกถูกครับพี่
อะไรอะ
ผมไม่รู้พี่คุยกับพี่ตั้มว่าไงครับ
มีคนนี้เขาอยู่นี่
มึงรู้อะไรเบื้องนี้
อะไรนะครับ
รุ่นใหญ่แน่นอนคนนี้รุ่นใหญ่
คุยกับคนนี้ดีกว่าพี่ผมว่าคุยรู้เรื่อง
อะไรนะครับพี่
ไม่ผมวัน ผมไปหาในวันเฮดที่แลนด์อะแล้ว ผมคุยกับตั้มผมผมถามหาคนที่ใส่หูฟัง ใส่หมวกแล้วใส่หูฟัง ตั้มบอกกำลังตามน้องเข้าเมือง สักหน่อยตั้มบอกผมว่าน้องเข้าเมืองมาแล้วเดี๋ยวผมไปรับก่อน อืม
อ๋อเรื่องวันนั้นที่คุยที่สภาใช่ไหมครับ
ก่อนก่อนจะไปคุยที่สภาครับ แล้วผมผมเพิ่งเจอเจ้าตัวเนี่ยผมเลยถามว่าเขาโกหกผมไหม ว่าที่ตั้มแบบ ให้ไปรับอะ ผมอยากดูแค่ข้อความเฉยๆ
เจม
โอ้สวัสดีครับพี่
ไม่ต้องการอะไรเลย
สามร้อยบาท
โอ้สวัสดีครับพี่
ดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่เจมส์
เข้าใจความหมายที่ผมจะสื่อไหม
เข้าใจครับเข้าใจแต่วันนั้นเหมือนตั้มก็ยอมรับไปแล้วมั้งครับน่าน่าจะ
เออ ไม่ไม่ได้ยอมรับนะตั้มไม่ได้ยอมรับตั้มบอกว่าน้องให้มารับที่สภา
อะไรครับพี่ขอบคุณครับ
เรื่องเรื่องมีแค่นั้นผมอยากรู้เฉยๆว่าแค่โกหกกันใช่ไหมหรือว่ายังไง อืม เนี่ยผมอยากถามจากปากเจ้าตัวเนี่ยว่าตั้มได้เอ้ยคุณได้ส่งโลให้ตั้มจริงไหม
มันบอกแล้วเนี่ยพี่มันบอกว่าผมไม่ได้เข้ามันพูดอยู่เมื่อกี้
อืม โอเคครับงั้นไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันมันก็เรื่องเก่าแล้วแหละแต่ว่าอยากรู้เฉยๆว่าโกโกหกหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เคลียร์จบไปแล้วเนาะถูกไหม
ครับ
มาตรงนี้หน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
แล้วแล้วผมแค่อีกอีกคำถามคำถามสุดท้ายเลยแล้ววันนั้นอะผมรู้นะว่าคุณอยู่แล้วคุณคุณได้ยินพวกผมที่ผมพวกผมเรียกด้วย แต่คุณแบบเลือกที่จะไม่ตอบอะคุณเบ้าใส่เลยอะ
จะลองเร็วทำแป๊บนึง
อืม
ไปละ
คุณได้ยินผมพูดไหมเนี่ย
ได้ครับ
เออ ผมผมรู้ว่าว่าคุณอะได้ยิน แต่ทำไมเลือกที่จะเบาอะวันนั้นอะ เพราะอะไรอะ
ผมแบบไม่อยู่ผมเห็น SMD ผมก็ไม่อยู่แล้ว
หืม
มันไม่ใช่ดิมันจะมาอยู่ได้ไงก็แค่ตอบพูดคุยสนทนามันดีกว่าแบบไม่พูดกันถูกไหมเพราะว่าผมไปคุยแล้วตอนแรกก็ไปคุยดีนะ
ไปไหน ไหนอะ
อยู่ไหมนี่ โลครับอยู่ไหมครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อกบครับ
อ๋อไอ้กบไอ้ไอ้กบที่ที่ป้าที่โกนสตีนกูที่วอร์โซนแล้วก็โดนห้าศูนย์อ่ะใช่มึงปะ
โอ้โห
เอ้ยตัวนี้เลยแหละ
ใช่มึงปะโหล
เสียใจ
ที่ที่ถือมาชีบอกที่ร้านตาตาตา
ใช่มึงไหมที่บอกที่ที่ปากดีๆในวอร์โซนแล้วโดนกูห้าศูนย์อ่ะใช่มึงปะ
โดนโดนครับโดนโดน
บอกกูว่าเก่าในเดิมพันโดนกูเอาห้าศูนย์เอาไข่ยัดใส่ปากอ่ะใช่มึ
โดนโดนครับโดนโดน
เขียวเขียววันหลังก็อย่าปากดี
แย่
กูนึกว่าจะไข่ไอ้เคนี่อีกละหาตีนเข้าแกงแล้วเหรอมึง
ไอ้กบ
ช่วงนี้ตีนมาบ่อยเนาะ มามามาเดี๋ยวกูซ่อมรถให้ ถือว่าว่ากูให้เกียรติมึงแล้วกัน ไอ้กบแล้วไม่มีใครรักมึงไม่มีใครแลมึงเลยเหรอ ไอ้กบ
ครับ
ไม่มีใครแลมึงเลยเหรอ
ไม่รู้ครับ
อ่ะแล้วพี่ๆเพื่อนๆมึงล่ะ
ยังครับยังไม่เข้า
อ๋อกูลืมไปไม่มีใครเอาใครจะแลมึงไอ้เหี้ยกบเอาสตีนเข้าแก๊งใครจะแลมึง
เอาตรงไหมก็น้องน้องผมแค่ไปถามคุณเฉยๆนะแล้วคุณอายุด้วย ผมอยากผมอยากรู้แค่แบบว่าน้องแค่ไปถามว่าใช้ตู้แดงได้ไหมแต่คุณแบบเพิ่งกดวอลไปอ่ะแล้วคุณก็เหม่อใส่เลย
ไม่ไม่ใช่ครับเพิ่งมาเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เลยพี่เนี่ยเหมือนพี่ถามผมพี่ถามเขาแล้วเขาเงียบเหมือนกันนี้เลย
อืม
ไอ้ตั้มเก็บมาเหรอจากข้างทางเหรอ
อืมเปล่าครับ
อัดมาเหรอ
ไม่เป็นไรครับ คือมันเรื่องเก่าไปแล้วแหละผมอยากรู้เฉยๆว่าโกโกหกกันถูกไหม
เข้าครับ
ถูกถูกไหมพี่อยากได้ยินจากปากเราอะ
ใช่ครับพี่
ผมโกหกอะไร
ไม่คือ
จริงๆครับ
ไม่ใช่ที่บอกว่าตั้มอะเขาบอกว่าตะคุณอะส่งโลให้ตั้มแล้วตั้มอะไปรับ คุณไม่ได้เป็นคนส่งโลใช่ไหม
พี่ตั้มพี่ตั้มบอกไปหมดแล้วนี่ตอนนั้นผมผมก็บอกแล้วผมยังไม่ได้เข้า
โอเค โอเค
ก็ไงพี่
อะไรโอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับงั้น
คุณดู เอารถมาตกน้ำหรือชนปั๊มดีกว่า
ไม่มีอะไรแล้วครับ เล่นไปเล่นเลยก็ได้ครับ
โอเคครับผมไปได้แล้วได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
ปกติอันนี้ก็ต้องใช้หัวทองใช่ไหมล่ะ
ไอ้ฟอนต์อยู่คันไหนวะ
เห็นไหม
ชนผมเดี้ยงเลย
ตัวไม่
เฮ้ยฮัลโหลชนพี่กูเรียกเลยเหรอเฮ้ยไอ้
ขอโทษเลยเหรอ
แล้วเหรอ
คนในแก๊งคุณชนนะครับ
ไหนอะ ไหนอะกบ
ไม่เมื่อกี้ผมไปตายอยู่เนี่ย เล่นลงมานี่
ไม่เป็นไรคนเราเริ่มต้นใหม่ได้
เราลงมึงลงมายกคันเลยดีกว่าลงมาคุยดีกว่าไหม
คนในแก๊งคุณชนนะครับ
ลงมาคุยแล้วนี่อย่างงี้
อย่ายิงกูนะ
ลงให้หมดเลยนี่
เฮ้ยยิงหาพ่อมึงอะ
โอ้โหเมื่อกี้ตอนไปถอยรถแรงด้วย
อันนี้คนคนในแก๊งคุณนี่ครับ
ไม่รถคุณเลย
มึงบอกว่าชื่อจูดี้นี่
ฮะ ผมเพิ่งมานั่งนะ
กบมึงใส่ร้ายอีกแล้วเหรอ
ไอ้ที่นี่ใครวะ มึงใครเนี่ย
ไม่กูบอกมันเลี้ยว
กูไม่รู้น้องกูไม่รู้ กูไม่รู้กูขอโทษ
โอ้เออชิบหาย
วานกูโดนมันแจ้งไปเนี่ยเรื่องใดไป
คุย
ไอ้เหี้ยมึงดูโอ้
ให้เขาไปเถอะไอ้เหี้ยเว้ยสงสารเหี้ย ไอ้เหี้ยเต่ามึงจะชุมนุมทำไมเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ยินเขาพูดกันอย่าฟัง
เต่าพี่ตั้งเลยเต่า
โอ้นึกว่าเขา
มีใครมีกล่องซ่อมให้อันนึงวะ
เต่าไม่ใช่เต่า
เอาเหรอนี่ไว้เต่าไอ้
เอ็มดีตามมาหน่อยครับ
จะแจ้งได้ไปเลย
เอ็มดีตามแลมโบแลมโบเนี่ยตามมาหน่อยครับผม แลมโบตามมาหน่อยครับแลมโบ
เลอร์พี่เลอร์ ดู โอ ที พี
ถ้าถ้าเอาเรื่องที่มันแบบว่าไปถ่ายข้าวแก๊งอื่นมาพูดได้ปะมันมั่วเลี้ยวแบบนี้ มีใครรู้ปะ
ไปวะ
เห็นปะเพราะว่าบางคนขนาดมึงไปกดแก๊งท่อมึงกดแก๊งเล็กอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยปะ
เออ
กูไม่รู้นะไม่ชัวร์
ไม่เอา
ไอวินห้าเก้าแปดเก้า ห้าเก้าแปดเก้า
เอาคนชื่อจูดี้ครับ
ใส่ร้ายกันอีกอะ
คนไหนแก๊งผม
ใส่ร้ายอะไรอีก
บอกอยู่มันเพิ่งขึ้นรถมันไม่ได้ขับ
เพิ่งไปขึ้นรถตอนที่ชนเสร็จอะ
เออ แม่งชนแล้วโบ้ยเฉย
เนี่ยโห
ตอนผมเห็นอยู่มีอยู่ผมมีอยู่
แล้วผมแล้วผมเนี่ยผมเจ็บมากเลยเนี่ยพี่ผม
ไม่สรุปจะให้
สลบเนี่ย
ผมไหมเนี่ยจะให้ไหม
ได้ได้สิบวันเลย
รีบกิฟแค่นั้นไม่ต้องพูดมากหรอก
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองครับ
ให้เรื่องมันจบจบไปไม่มีอะไรหรอก
ครับ
หน้าตบจัดเลยอ่ะ
ดึงหงอน
ปะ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 
ย้ายย้ายไปไปไป
เอาพร้อมพร้อมแล้ว
ไปไปไป
มึงกดมึงกดเด็กไอ้ตัดเนี้ยตา
ฮะ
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 บีเอ็มขาวบีเอ็มขาวเห็นไหม
พ่อไง
เฮ้ยโค้ดนะโค้ดนะผมเห็นนะโค้ดนะใส่สูตร
หรอแล้วเราด่าพ่อเลยเหรอ
มันด่าพ่อโป๊ที่อะไรมึง
เหลือน
เชื่อ
ฮะ
โกเหี้ยอะไรไม่ใช่แล้ว
ฮะ
คอนเมื่อวานน่ะเมื่อวานมันก็ใส่สูตรคอนมาเดือน
ได้คำนี้ เราเปลี่ยนครับ
มันด่าพี่จอดิ
ว้า
จะมาเบียดกันทำไมเนี่ย
ผมเบียดขับทางนี้
ฟอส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 
สีขาวอ่ะ
ไม่ได้อยู่แล้วออกมาแล้ว
มันไปแล้วพี่ เอ็ม สาม สีขาวขี่ออกไปแล้ว
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า